ไหมกับการตัดโซ่แบบนี้ วันนี้ผมมีวิธีที่ดีกว่ามานำเสนอครับ ด้วยชุดตัดโซ่ นี่นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เมื่อกี้นี้ก็จะตัดข้อนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ หมุนตัวนี้เข้าไปชน แล้วก็นี่เลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ก็ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดอย่างเงี้ยครับถอยออก อ่าครับเรียบร้อย เยี่ยมไปเลยครับ ก็ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับไอ้เครื่องมือตัวนี้ ผมก็จะปักตะกร้าไว้ให้ที่ <laughs> ไว้ให้ที่ใต้คลิปขออภัยนะครับ ปล่อยไก่เลย <laughs> ก็สวัสดีครับหวังว่าคงจะได้รับการอุปการะคุณนะครับ